สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับตอนนี้ผมอยู่กันที่ควนหนองหงนะครับผมอำเภออะไรแล้ววะอำเภอชะอวด จังหวัดจุฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชโอเคเดี๋ยววันนี้พามาดูเป็นรถเก่านะครับผมเอามาแต่ง เหมือนเดิมนะครับผมสไตล์คอนเซปต์ของช่องก็ผมจะชอบรถเก่าๆที่เอามาแต่งนะครับผม ไปเดี๋ยวไปพบกับน้องกันเขากันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
สวัสดีครับ ชื่อตูนครับ
ตูนครับตูนอายุเท่าไหร่
14ครับ
14 ปีแต่งรถขนาดนี้เลย
พ่อดานาเป็นครับ
เอาพ่อสนับสนุนเลย
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันนะ ก่อนที่พี่จะถามอ่ะ น้องว่าพ่อน้องเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
นายครับ
เป็นนาย <laughs> อันนี้คือเป็นตำรวจ
ครับ
แล้วลูกก็แต่งรถด้วย
ครับ
พ่อถูกใจสิ่งนี้ไหม <laughs> เอาโอเคคันนี้เป็นรถ
มรดกครับ
มรดกไม่ใช่เป็นรถอะไรรถรุ่นอะไร
ดีมรอยครับ
ดีมร้อยนะครับคันนี้ก็น่าจะมีเกือบ10 กว่าปีได้ไหมน่าจะเกือบ 20 กว่าปีแล้วนะตัวนี้ดีม
20 กว่าปีแล้วครับ ดีมเอ็กเซ
เขาเรียกว่าดีมท้ายมนใช่ไหมนะโอเคมาน้องตูนทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาพี่ไปรีวิวหน่อยครับรถคันนี้
ดูชิดบนก่อนก็ได้ครับ
ครับผมชุดบนมีอะไรบ้างครับว่ามาเลย
มีตู้ปลาคู่ครับ
ตู้ปลาคู่เลย
ครับ
อันนี้เป็นน้ำมัน
กัด
ครับคลัตช์น้ำมันเอามีคลัตช์ด้วย
ครับ
ดีมมีคลัตช์ใช้งานไหม
ใช้งานครับ
ใช้งานด้วยตัวนี้คู่เท่าไหร่ครับ
คู่ละ1,000 กว่าบาทครับ
คู่ละ1,000 กว่าบาทใช้งานได้นะ
ครับ
โอเคครับผมคู่ละ1,000 กว่าบาทจบไปครับแล้วก็ครับ
ไม่ดิจิตอลครับ
ไมค์ดิจิตอลครับตัวนี้ใช้งานได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ต่อ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ต่อ
เอาไม่ต่อก่อน
ต่อไม่ถูก
<laughs> ต่อไม่ถูกเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ซื้อ100 เดียวของเพื่อน
ซื้อ100 เดียว โอ้ โอเคครับผม100 เดียวแล้วพวกเนี้ยที่เราเห็นคาร์บอนขาวๆเนี่ย
ผมทำครั้งแรก3 ชิ้นครับ
มีชิ้นไหนบ้างครับ
มีชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้แล้วก็
แล้วก็ชิ้นฝาปิดตรงนี้
ชิ้นนี้ครับ ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
2,000ตอนนั้น3 ชิ้น
หุ้มหรอหุ้มอย่างเดียวใช่ไหม
อุ้มครับ อันนี้ซื้ออันนี้ส่งอุ้มอันนี้ส่งอุ้มแล้วก็อันนี้เบิกใหม่
เบิกแล้วก็หุ้มเนาะ โอเคครับผมต่อไปเลย
กันระบาด SD ครับ
กระดาษ SD โอ้เกือบมองไม่เห็นไปนี่แอบไปในนี้เลยตัวนี้เท่าไหร่น้องตน
600ครับ
600นะครับผมแล้วก็ฝังเข้าไปนี่ยังมีรอยเมจิกอยู่
ยังไม่ได้ล้างออก
<laughs> โอเคยังไม่ได้ล้างออกครับผมตัวล่าง
พร้อมกา1,200ครับ
พร้อมขา1,200ตัวล่างพร้อมขา1,200มีไล่น็อตนะคมด้วย
ครับมี
2 ตัว
2 ตัวทางการเลย
<laughs> มีอยู่2ตัวทั้งคัน
ครับ
โอเคใช้งานได้นะ
ยานได้ครับ
ได้ครับผมโอเคประกับครับประกับคาร์บอนครับโอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอ 500แล้วก็2สายเนาะ
ประกับคาร์บอนครับ 500 500ครับ ครับ
นะครับผมโอเคประมาณนี้ชุดบนครับผมชุดล่างต้น
มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยครับ
อ๋อมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย
เปิดได้
เปิดได้ไหนเปิดยังไงอ๋อมีด้วยอันนี้ใครทำให้น้อง
ใส่เองครับ
ใส่เองด้วย สุดๆเด็ก14ใช่ไหมอายุ14นะ
ครับ
โอเคตูนครับข้างล่าง ทำอะไรบ้างครับว่ามาเลย
ดุมย่อครับ
ครับดุมย่อว่ามาดุมย่อ
ของโบจิ
โบชิครับผม
700ครับ
700ครับ เฉพาะหน้าเหรอ
ครับ
เฉพาะหน้าโอเคแล้วก็
สเปเซอร์ครับ
spacer ด้วย
ของเพื่อนมาครับ
ของเพื่อนมา <laughs> โอเคเอาครับต่อไป
จานดีมาดีครับ
จาน MRC ครับผมตัวนี้เท่าไหร่น้อง
600 กว่าบาท
600 กว่าบาทนะโอเคครับผมแล้วพวกกระบอกโช้คหน้าอะไรเนี่ยเนาะ
สเตโดครับ
สเตท6ครับผมเท่าไหร่ตัวนี้
ไปสับกับกระบอกเดิมมาของ110ครับ ไปสับกระบอกเดิม110มา
เท่าไหร่ครับ สับฟรีเหรอ
ครับ
อ๋อสับฟรีเลยอ๋อไอกระบอกนั้นของแท้
ครับ
แล้วก็ได้ของแต่งมา
ครับ
<laughs> โอเคครับผมแล้วพวกชุดเบรกครับ
ปั๊มกบครับ
ปั๊มกบ เท่าไหร่น้องตัวนี้
ซื้อต่อของเพื่อนมา
เท่าไหร่ครับ
700
700ครับผมแล้วพวกสายนี่โอ้โห
สาย300ครับ
สาย300เส้นละ300เหรอ
ครับ รั่วเลยครับ
รั่วเลยอ๋อรั่วแล้ว แล้วตัวไหนรั่วเนี่ย
กันไม่แน่นครับตัวบนครับ
อะ ตัวล่างหรือเปล่าตัวล่างหรือตัวบน
ตัวล่างครับ
ตัวล่างก็ได้ตัวบนทั้งสองเลย <laughs> กันไม่ได้ดี
ตั้งตรง กันไม่แน่นดิรีบ
โอเคปั๊บประมาณนี้
กาปั๊ม
นะอ่ะ
กาปั๊ม
ขาปั๊มเท่าไหร่
550
550เลยโอเคจัดไป ในอันนี้ต้องขานี้สักตัวนะ
ใส่ดีเต้
ไทเทเตไม่ใช่อันนี้ไทยหนิม
700เดิม
<laughs> เห็นแล้วเดิมโอเคครับผมชุดสีนี่น้องตูนทำยังไง
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ทั้งคันเลยไหม
ตั้งกันครับ
เท่าไหร่ครับน้องประมาณ
2,700
2,700แท้ไหม
ไม่เตะครับ
ไม่แท้โอเคครับผมมาครับผมชุดกลางพวกชุดกลางพวกเนี้ย
เล็กกุเรครับ
ครับตัวนี้
ซื้อต่อ
ฮะ
มือสอง
ครับ
400ครับ
400ใช้งาน
ไม่ใช่งานครับรถครับ
<laughs> ใส่สวยงาม โอเคครับผมข้างล่างนี่น้องบอกว่าเป็นคัดน้ำมันใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
1,200
โอ้ 1,200เลยนี่ราคาเท่าปั๊มบนเลยเนาะ
ครับของอาดีลินครับ
อะดรีลินอ๋อแน่นอนของอะดรีลินใช้งานได้นะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นสายน้ำมันลงมาจากข้างบนเลยเนาะอันนี้ก็คือใช้สายเบรกทั่วไปเนาะ
ครับ ครับใช้สายตักทั่วไป
สายดักทั่วไปนะครับผมโอเคครับแล้วก็น้องบอกมีคัดแล้วก็คัดเป็นของ
เรียบร้อยครับ
คัดของเวฟร้อยใส่กันลงนะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ใส่ลงครับ ตอนนี้600ครับ
600จะพอฝา
ฝาอย่างเดียว ครับผมปะ
แล้วชุดหน้าเชื่อมไหมหรือว่า
เชื่อมครับ
เชื่อมก็คือเชื่อมตายเลย
เชื่อมตาย
นะโอเคครับผมแล้วก็ด้านหลังมีอะไรอีก
กระทุงครับ
กระทุงมีกระทุงด้วย
กระทุงไม้ขีด
กระทุงไม่ขีดใช้งานไหม
20 ครับใช้งานครับ
20A ใช้งาน 20A นะครับผมแล้วก็
550
550อันนี้มันต้องแปลงขาเบรกใช่ไหมเนาะ
แปลงครับ
ต้องเชื่อมเลยเนาะ ครับผม
มองไม่เห็นอยู่ข้างใน
มองไม่เห็นอยู่นะเนี่ยเห็นอยู่ นะโอเคครับผมแล้วก็พวกท่อนี้ยังใหม่ๆเลย
ต่อเดิม
ท่อเดิม
เพิ่งซื้อไม่ถึงอาทิตย์ดีครับ
กี่บาทตัวนี้
850
850ยังหาได้เนาะนะโอเคครับผมต่อไป ชุดหลังมีอะไรว่ามาเลยตูน
สวิงอาร์มครับ
สวยงามของพี่
หน่วยเอซิ
หน่วยเลสซิ่งโปรเจกต์เป็นอาร์มของประวานหรือเปล่า
ไม่ครับอาร์มของ110
เอาอาร์มของ110เลย
ยื่นนิ้วเดียวครับ
ยืดนิ้วเดียวแต่ว่า มันจะชนเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะตูน
ตอนนี้1,100ครับ
1,100นะโอเคครับ แล้วก็พวกโช้คอะไรพวกเนี้ย
โจโกลินครับ
โอลินนะครับผมตัวนี้เท่าไหร่
บริการธรรมดาด้วยไป
เท่าไหร่ตัวนี้
1,100ครับ
1,100ใช้งานได้ไหมแข็งไหมทำหน่อย
ไม่แข็งครับ
ฮะ ไม่แข็งใช้ได้นะ
ไม่แข็งครับนุ่ม จะได้มีที่ปรับหลอก
มีที่ปรับหลอก ไอ้ตัวนี้ที่ปรับ rebound ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเค
ข้างบนก็มีมองไม่เห็น
ข้างบนก็มีมองไม่เห็นนี่เปิดให้พี่ดูได้ไหม
ได้
ล้อเล่น <laughs> โอเคน้องแล้ว
ปั๊มเมาส์ครับ
แปลงดิสหลังด้วยครับผมปั๊มเมาส์ตัวนี้พี่เห็นเขาชอบ
ครับ
ไปใส่หน้ากัน
ใส่ข้างหน้า ครับ
แล้วเรามาใส่หลังแล้วขานี่ทำยังไงอ่ะ
ขาของสเต็ปข้างหน้าครับ
เรามาใส่
มันเหลือถึงเอามาได้ครับ
มันเหลืออันนี้ลง
ลงครับต้องลองบูทนิดหน่อย
บูนิดหน่อย อ๋อลองแหวนนิดหน่อยแล้วนี้มันจับยังไงอะเนาะมันจับปั๊มขาปั๊มยังไง
ครับ เมื่อก่อนมันมีที่ล็อกตรงนี้ครับ
ครับ
มันหลุดครับ
มันหลุดแล้วก็คือไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วมันใช้งานได้ไหมอะตอนนี้
ใช้งานได้ครับ
อ๋อใช้ได้ โอเคครับผมไม่กล้าเบรก
ไม่กล้าเบรกครับ พอเบรกมันพ้น
เอาเบรกมัน
มันไปเลยมันไป
<laughs> มันไปด้วย <laughs> โอเคครับผมแล้ว
น็อต เตะ
มีอะไรอีกจริงเหรอ
น็อตจังอิด
จริงไหม
จริงครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ซื้อต่อไปบอลมา
เท่าไหร่
2 ก้าหางปลา200
น็อตนี่โอ้โห
แกบอกว่าตัวละ300
เอาน็อตไทเทมาเว้ยโอเค
มีตรงตัวตั้งกันหลัง
มี 2ตัวทั้งคัน <laughs> สายเบรกก็
พี่ใด
PSI นะครับผมโอเคประมาณนี้ก็มีจานเบนใบหนึ่ง
จานนี่จินครับ
จานนิชินนะครับใบหนึ่งนะขอบล้อเป็นของอะไรพี่ลืมถามเลยเนาะ
แชมเปี้ยนครับมองฝั่งนู้น
แชมเปี้ยนมาดูฝั่งนี้
ฝั่ง
ไอ้ตูนมานั่งนี่เลยตูน ตูนบอกว่าเป็นขอบล้อของแชมเปี้ยน ครับผมไหนเท่าไหร่ตัวนี้
นี่ครับ ตัวนี้800ซื้อนานแล้ว
คู่หนึ่งเหรอเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว เนี่ย
แล้วมันยังมีขายอีกไหมอ่ะ
ลูกมัน หายากแล้ว
พี่ไม่เคยเห็นเลยขอบล้อตัวนี้ก็คือไม่มีแล้ว
ครับ
ว่างั้น
ซื้อเป็นปีแล้วเมื่อก่อนข้างบ้านมันเป็นร้านซ่อม
ครับ ออกไปร้านซ่อมนะ
เนี่ยบางคนหลัง
โอเค บางคนหลัง
ซื้อแยก
คือแยกเท่าไหร่ตัวนี้
1,100
1,100เนาะโอเค1,100คือทั้งอันเลยเหรอ
ครับ
คือซื้อมาทั้งชิ้นเลยไม่ได้ส่งไปหุ้มใช่ไหม
อันเก่าแหก
อันเก่าแหกเอาภาษากลางภาษากลาง
ใส่อัพ อันเก่ามันเป็นรูครับ
<laughs> เป็นรู <laughs> พูดแหก <laughs> โอเคประมาณนี้รถคันนี้ไล่จะเตยยังไง
3 4ครับ
34นะครับ
สเตอร์นี่ก็รอบกรอบล้อเลย
ซื้อพร้อมเลยพร้อมเลยนะ
นานแล้ว กรอบล้อ
พร้อมกับล้อเลยแต่ว่าเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วนะตัวนี้ ไม่ขี่รถจอดอย่างเดียว
นะ ไม่ค่อยขี่เลยดุมหลังนี้เราไม่ได้ใช้เป็นดุมย่อเหมือนดุมหน้า
สวัสดีครับ
เป็นดุมหลังโซนิกสนใจดุมย่อไหม
สนใจ
สนใจนะ
เอางบก่อน
หางบก่อน
หมดงบเลย
<laughs> ตรงแดงพีอ่ะนี่ครับผมบังโซ่คาร์บอน
รอ 600
600ทั้งชิ้นไม่ได้ส่งหุ้มนะ
ครับ
โอเคประมาณนี้แล้วฝั่งนี้มีเก็บอะไรอีกไหมเนาะ
อะไรน็อตดู
ใน
น็อตตองตรงนี้น็อตเล
รถทอง รถทอง <laughs> หลายสีนะคันนี้นะ
นี่น็อตไตตี
นี่มี3สีเลยนี่ขบวนการ3สีเลยป่ะ3สีเลยนะอันนี้แกล้อหลังแต่งแต่ว่าหน้าเดิม
ใช่ ลืมเปลี่ยน
<laughs> ลืมเปลี่ยนโอเคมาแล้วพวกตรงนี้มีอะไรอีกน้องตุน
ขาตั้งข้าง
ขันข้างๆไดสีครับคันเกียร์
ไรสี กันเกียร์โมตัว
โมโต้ใช้งานได้
งานได้
โอเคหมดแล้วไหมถังน้ำมันอ่ะ
ตั้งก็
มีอะไรไหม นี่ไงหมกเลย ชัดเจนเลย ปิงคาร์บอน กวนเมืองไหมคันนี้
ใช่ครับ
กวนเมืองนะ <laughs> เท่าไหร่น้องตัวนี้
ตัวนี้900
900อันนี้คือ
ส่งอุ้ม
ค่าหุ้ม900รวมฝาไหม
รวมปลาแล้ว
รวมฝาแล้ว900ทำนานไหม นานไหม
ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อันนี้กว่าๆนี้ช้าเร็วอยู่ที่ใจช่าง
เพราะว่า ตอนนั้น2 อาทิตย์เพราะว่าทำทั้งกันเลยทำสีโครงด้วย
อ๋อ ครับครับเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมจบไปหมดแล้ว เสียงโต ฟังหน่อย
ก็เดิม
เดิมๆไหมคันนี้ทำอะไรไหมเครื่อง
เดิม
เดิมๆเลย เฮ้ยสตาร์ทแข็งจังเฮ้ย
กันลื่น
คัดลื่นเอาคัดลื่น
ลื่นเร็ว
คัดลื่นเอา
เร็ว
คัดลื่น
ลื่นเร็ว
เอา <laughs> คัดลื่น
อยู่ในเกียร์กันเหรอ
โอเคโอเค มีกุญแจเลยเมื่อกี้ทำอะไรนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
ลูกโต
อ่ะ
ลูกโต
ลูก โอเคก็ประมาณนี้ก็ไม่เอาเสียงดังเพราะว่าพ่อเป็น
ครับ นาย
นาย <laughs> นายนี่คือตำรวจใช่ไหม
ครับ
โอเคเอาประมาณนี้ตูนเล่น Facebook ไหม
เล่นครับ
ว่ามาเลยครับ
อดีตอนุรักษ์ครับ
อันนี้สอนรู้จักขึ้นที่หน้าจอนะผมก็เขียนแบบนี้นะเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอเลยโอเคขอบคุณตูนมากนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้
ครับ
ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ